โอ้ย เจอแล้วพี่น้อง สองดอก
แต่เห็ดไข่เลย ป่านี้มีแต่เห็ดไข่เลย
ดอกงามเลย บานสอง ไปเลย ดอกใหญ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกมื้อนะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีเด้อพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝน เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเด้อพี่น้อง ตกลงมาแฮงเติบอยู่ครับ แต่ว่าตกบ่โดนปานใด เดี๋ยวก็เข้าป่าคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ เข้าป่าเข้าเขตจังหวัดสุรินทร์คือเก่าครับผม ยังวนๆเวียนอยู่เขตจังหวัดสุรินทร์อยู่พี่น้อง แต่คนนี่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาเก็บเห็ดอยู่ฝั่งสุรินทร์ เพราะว่าเป็นเขตติดต่อกันนะพี่น้อง เข้ามาได้สักพักแล้ว
สวัสดีค่ะ
เจอเห็ดแล้ว ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง
สองดอก
สองดอกอยู่เลย พี่กับน้อง พี่แม่กับลูก เห็ดอันนี้กระแป้งเด้อครับ
แป้งใหญ่ ดอกหนา
ฝนก็ทิ้งช่วงโดนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่โดนๆแล้ว เป็น 2-3 อาทิตย์แล้วนะ เพิ่งตกลงมาเมื่อคืนนี่ครับ
เป็นดินแห้งเนาะ
ก็ลุ้นนำกันเบิ่งยาวๆเรื่อยๆเด้อครับมื้อนี้ ก่อนเข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับผม ลุ้นนำกันยาวๆครับมื้อนี้ เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง กำลังงามเลยครับ
เห็ดขี้เถ้า
พ้อเห็ดขี้เถ้าสิบ่พ้อเห็ดละโงกได้บ่
ดอกกำลังพอดีกิน
เห็ดเผิ้งพี่น้อง
จำชื่อบ่ได้
เห็ดเผิ้งหยัง
โอ้ เห็ดเผิ้งอีหยังหนอ
จำชื่อบ่ได้
เผิ้งข้าวก่ำบ่ เห็ดเผิ้ง
มื้อนี้บ่ได้หาเห็ดเผิ้งขมเด้อครับ แต่เห็นก็เก็บเอาคือเก่าล่ะวะ
เก็บสู่เห็ดเด้
เก็บสู่เห็ดเลยพี่น้อง เห็ดกระด้าง เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็นเก็บเบิด เห็ดหลินจือมื้อนั้น เห็นเก็บเบิดละมื้อนี้ ให้แต่พ้อ พี่ๆ นี่
เผิ้งนี่แหละแซ่บ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งหยังนี่
นี่ ออกเป็นหมู่ดีเนาะ บรรยากาศดีเลยพี่น้องเสียงนกฮ้อง เจียวจ้าวเจียวจ้าวน้ำปลาอยู่ สารพัดนกเลย
เหลือใบตองห่วง
เดี๋ยวต้องหาไปต่อห้อง นกบ่เคยเห็นคนเลยฮ้องบ่
ดอกงามคัก
มันเดียวกันเลยได้หลายดอกด้วยครับ เครื่องดีดี
กำลังงามเลย
ปีนี้กำลังได้เก็บเห็ดละโงกดอกหนึ่งเด้อครับ <laughs> ดอกเดียวบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องทำดอก
แต่บ่ทันออก
ดอกเดียวขอรอ
มันแห้งแห้งโพด
เพื่อนเห็ดเผิ่งหยังนึกสิออกยัง เจอเรื่อยๆเด้อครับเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งสิออกป่าหกๆแบบนี้แหละ
เป็นหมู่เลยตัวนี้เนาะ
เอาก็ลืมเอายากันยุงมาเนาะโลชั่น กันยุง โลชั่นกันยุงของฝากจากพี่หมอ ชลบุรีเด้อครับผม
เพิ่นเอามาฝาก
เอามาฝาก
FC
FC จากชลบุรี
แพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่งขอบคุณหลายๆครับ เห็ดเผิ่งหมู่นี่ก็หลายดอกอยู่เด้อครับ
เพิ่งนี่แซ่บเด้พี่น้อง
แต่สิออกกระจายกระจายกัน บ่ได้อยู่เกาะกลุ่มกันดอกกระจายกันอยู่ แถวๆนี้แหละ นี่ก็ออกมาแตะบ้านแต่เช้าเด้อพี่น้อง ไปกินข้าวบ้านพุ่นเลยครับ เอาสิฮอดบ้านก็ 2-3 โมงพุ่นเด้อพี่น้อง อาชีพคนป่าเนาะคนเข้าป่าหาเห็ดก็จักซี่แหละเด้ มาเห็ดผึ้งแล้วเด้อครับ
มานี่ผึ่งหมู่แล้วพี่น้อง
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกัน
ข้างล่าง
เป็นเห็ดเผิ่งเขากับดอกเขาสีน้ำตาลน้ำตาลงามเนาะ ขาวอวบๆ
บานแล้วบานแล้วออกเป็นหมู่เลยตัว เป็นหมู่เป็นฝูงเลย
สองดอกเลย ในบ่น้ำเงาใหม่
สีเดียวกับใบตองกันแนมยากเลยเนาะ
เห็ดขี้เถ้าอีกแล้ว
ของแซ่บพี่น้อง
พอเห็ดขี้เถ้ายามใดสิพอเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเอ้ย เถ้าเลยพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องคือเห็ดละโงกนะ จะออกหวานๆรสชาติคือกัน กำลังพอดี
กำลังพอดีกิน
พอดีกิน นี่เอาวันนี้เขาออกที่เท้าเขาออกค่ะ
กินได้ด้วยครับพี่น้อง
ล้างขาวจั๊วะคือเห็ดละโงกขาว
ว่าหน้าตาแบบนี้กินได้ครับ ไม่หล่อแต่อร่อยว่าแม่นบ่
จังหน่อยเห็ดละโงกก็ออกแล้วเห็ดขี้เถ้าออก ตูมเดียวกัน ใส่กระตาไปเลย ตัวงาม กำลังออก งามค่ะ
ต้นพัดวีวี
พี่น้องเห็นบ่นี่
สีงามเลยครับ
สีขาวค่ะ
ขูดขี้เถ้าแล้วงาม
ขูดออกไปล้างก็ขาวงาม มีถ่าน
ถ่านบ่นี่ก็เป็นหมู่ดีกันเด้
เป็นหมู่ ถ่านน้อยนี่กัน เห็ดถ่านนี่เลยแซ่บพี่น้อง แซ่บกว่าเห็ดถ่านใหญ่
ถ่านใหญ่ดอกบักใหญ่ ดำปื้อๆ
ปื้อๆ เลย
สองดอก เราเบิ่งเห็ดตับเต่าบ่อนเคยเก็บเด้อพี่น้อง มีที่ดอกเดียว ดอกกำลังใหญ่เลยครับ ดอกเดียวโคโลพี่น้อง จะได้จะบ่มีหมู่มีพวก ดอกเดียวเลยครับ เจออีกดอกหนึ่งแล้ว ดอกกำลังงามๆ เลย กำลังจุ่มๆ เลยครับ กระบุงกือกำลังสิ เดี๋ยวนะ กระบุงกือกำลังสิลงมือรับประทานพี่น้อง ขอสักกระบุงกือ ไปเลย ดอกใหญ่ครับพี่น้อง งามๆ เลย ได้สองดอกกันเด้อ นี่ครับ ตับเต่ากำลังขึ้นด้วยพี่น้อง กำลังจุ่มๆ เลยครับ สามดอกแล้ว ดอกหนึ่ง สาวกิมรออยู่รถเด้อ บ่ได้มานำเด้อครับ ย่างมารอเบิ่งเห็ดตับเต่าสิ ได้สี่ดอกพี่น้อง นี่ก็เก็บอยู่นี่ ก็เห็ด คือเห็ดเครืออันนั้นผาดอยู่ คือบ่เก็บเอา
เห็ดเครือ
เครืออีจ่ออีจู่อีหยัง
เครืออีจ่อ
บ่เครืออีหยังดอก เครืออยู่นำไฮ่นาดีๆ
มันแนมยาก เห็ดตับเต่า แนมยากอะไร มันดำ แกง
สี่ดอกอยู่นี่ ตาบ่ดี เฒ่าแล้ว ต้องยอมรับเจ้าของนี่ไหม
ตาเฒ่า
เฒ่าแล้ว
เนี่ย เก็บเอากอมาแต่ต้นเลย
มันใช่ปะ
โอ้ เห็ดละโงก ให้จับเบิ่งได้เด้อ พอมีแฮง
เจ้าเลย บ่มีแฮง
เขาเคลียร์ถิ่มไว้
อ้าว ไปทางไหนนี่ กลับบ้านเลยบ่
รถจอดน้อง
พุ้นนะ ไปครับ เดี๋ยวมาลองป่าใหม่เบิ่งนะพี่น้อง ป่านี้บ่เคยมาเลยครับ
คือว่า
ฮะ
คืออยู่ดอก
ป่าใกล้ๆ กันล่ะ บ่ให้เข้าเทื่อเนาะ แล้วตอนนี้กำลังเฮ็ดหยัง ปักหมุดบ่ ย่านหลง
ย่านหลง
ไปเดี๋ยวไปก่อนเลยครับ
พอแล้วส่งเสียงมา
เออ พอแล้ว มิดซิมๆ แล้ว อุ๊ย ข้าง ผู้เห็ดไข่ก็เหลืออยู่ เห็นดิ
เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่ เจอเห็ดไข่แล้ว เอ้ย เขามาป่านี่ก็ส่งม่านเว้ย
ส่งหมาน
เห็ดไข่ บ่ทันได้จับแต่เห็ดละโงกกันเหมือน ปีนี้ เห็ดไข่ได้จับแล้วพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง ครับ กำลังได้เก็บ
กำลังได้เก็บ
เขา
จนบาน นี่ไง
ป่านี่
ดอกแข็ง
ต้องมีเห็ดอยู่ แต่ว่า
หกโพด
แต่ว่ามันหกแฮงพี่น้อง หก ว่าเฮาก็บ่เคยมานำป่านี่ก็ได้ หกแฮง หกคักหกแน่ เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งหวาน
เน่า เน่าแล้ว
เน่าแล้ว
ถืกฝนเลย เขาเดียว
ฝนเมื่อคืน แป้ง เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง นี่ก็ได้เห็ด ได้แกงใหญ่หนึ่งอยู่เด้อพี่น้อง
หลายอยู่นะ
เห็ดไข่เห็ดเผิ้งอยู่ครับ ป่าบ่เคยมาเลยบ่อยากเข้าไปลึกเด้อครับ เพราะว่าบ่เคยเข้ามาอีหลีป่านี่ เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดไข่พี่น้อง ดอกบักงาม ป่านี่คืออยู่ป่านี่ แต่ว่าเฮาบ่เคยไปเคยมาว่าซั่น เพราะว่าเขาได้เห็ดไข่ออกไปเต็มกะตาเนาะ บ้านเขาแหม
ขี่มอไซค์ผ่านมันก็ออกไปเต็มกะตา
เขาฮู้หม่อง เฮาบ่ฮู้หม่อง นี่เห็ดไข่พี่น้อง คือแล้วป่านี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหั้งคือจะหมู่หม่องไปหม่องมาแท้เนาะ เก็บเก็บเก็บ เห็ดแดงดอกนึงป่ากอไม้
ค่ะ โอ้ยเกือบให้กบเจาะ
เกือบบ่ได้รับประทานปวกจ่อเบิด
เจาะขาค่ะ
เต็มกระตาอยู่เด้อพี่น้องมื้อหาไปหามา ดอกหนึ่งพี่ดอกหนึ่ง
มีคนเขาเมื่อเนาะ
หลังเขียวปื้อๆเลยพี่น้อง
ไปถ่ายรูปไว้
เศร้าเนาะ
พี่น้องมึง บ้านน้องสาว ไปมาบ้านเฮ็ดไข่ดอกบาน
เจอพี่น้องสองดอก
พอแต่เฮ็ดไข่เลยป่านี้มีแต่เฮ็ดไข่เลยต้น
เห็ดก็อยากหาป่าก็ย้านหลงพี่น้อง
บ่กล้าออกจากทางไกลดอก
ถ้าย่างดีๆน่าจะ
ป่าเฮาบ่เคยมาคันเคยมามันก็สิ
ผมคือ
อันนี้อยู่
อยากย่างต่อ
บ่ย่าง
เห็ดนี่เป็นเห็ดไข่ออกดินเพียงเนาะ เห็ดไข่ดินเพียงก็คือเห็ดที่ออกใกล้ๆโพนจักหน่อยเด้อครับ ตีนโพน ป่านี่ค่อนข้างรกเด้อพี่น้อง เห็ดก็อยากหาป่าก็ย้านหลงพี่น้องเอ้ย โอ้จุ่มเห็ดไข่ ป่านี่ก็บ่อยู่บ่ไกลบ้านนะครับ เป็นเขตของ ตอนนี้หาทางออกบ่ทันพ้อเด้อพี่น้อง ยังหลงหน้าหลงหลังอยู่ เก็บเห็ดไปทางกัน ขาใหญ่เนาะ เออ โอ้แสดงว่าสิบ่หลงแล้วพี่น้อง สาวนิดเอิ้นหา
บ่หลงดอก
บ่แม่นดอกมันบ่เคยมาป่าบ่เคยมามันก็เลย
ป่าบ่ มันบ่แม่นป่าใหญ่
นี่อย่าไปพี่เศร้าหลงแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะป่าบ่เคยมาเนาะก็เลยได้ยินแต่เสียงรถเสียงสาวนิดเอิ้นอยู่บางหนึ่งนี่ครับ
ลัดไปนี่
เออ ป่านี่แหละไปนี่แหละ
ทางแยก
เออ ทางแยกมันหลายโพดวันนี้เฮาบ่เคยมานำ ใช่ อีสานพาลุย เออ ดังเลยอีสานพาลุย
แสดงว่าปลาเห็ดไข่
เห็นบ่นี่
มันโคตรหน่อยๆ นี่มันก็ออกมีนี่
เห็นไหม ให้จับเนี่ยเป็นบุญมือเด้อ
ห้ามหักนะ หักปั๊บ
นะ เห็ดชะล่าตัวนี้
ยัง ยัง
ยัง
โอ้ เพิ่นก็
เด็กกำลังหอม
โอ้ ดังเนาะ อีสานพาลุย
บ่ได้เห็ดว่ะ ย่างแต่เลาะทางเนาะ บ่ฮู้ป่า
แม่นอยู่ เห็ดไข่ เห็ดไข่สิหลายเด้อเนาะ
ออกอยู่
ป่านี่ป่าเห็ดไข่
ออกอยู่
ป่านี่ป่าเห็ดไข่เลยเด้อ
แต่ว่าอู้รถเขาลังไปทางไหนพุ่นเด้
ทางไหนเด้
เขาไปพุ่นเลย แสดงว่าเขาบ่เข้า
ไปโลด ป่าเฮาเข้าบ้านที่เฮาบัดนี้เนาะ
เข้าบ้านบ่ จังมาใหม่แม่นเนาะ
มื้ออื่นพุ่นแหละ
ของเฮาคือห่าง
คือห่างๆ เด้
ดอกใหญ่
เห็ดไข่ เออ ดีตัวบันไดเนาะ
พอเห็ดไข่อยู่ เห็ด
เห็ดข้าวแป้ง
สี่ดอก เออ เห็ดข้าวแป้งสามสี่ดอก
โซมา ปลาใหม่ ปลาใหม่เด้อพี่น้อง โซ
ปลาใหม่มา ปลาใหม่เด้อครับผม
จ้า
เดี๋ยวขอขอบคุณค่ะพี่น้อง ทุกๆ พักไว้
เอาสองอย่างไปนำกัน เออ
เอาเครื่องมาสองเครื่องปัก เจ้าก็ปัก ข่อยปัก
เพราะว่ามันหกแฮง
แต่ว่าเห็ดจังสิออก
ไปเฮาเข้าบ้านจังเว้ากัน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม มื้อหนึ่งก็เกือบหลงป่าพี่น้อง หลงไกลๆ ทางเอง
หลงไกลๆ ทาง
แนวไหนเนาะ
เดี๋ยวมื้อเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีแสดงหมอลำ
หมอลำ